พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการแนะนำ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ หรือ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เข้าสู่ตลาดเมืองไทย หลังจากที่อินโดนีเซียได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมืองไทยเราก็เปิดตัวตามหลังอีก สี่ วันต่อมาก็คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ปรากฏว่าทำยอดจับจองถล่มทลายเหนือความคาดหมาย ตลอดช่วงเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาก็จะมีคุณผู้ชมสอบถามกันมาอย่างต่อเนื่องครับว่า Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ รุ่นใหม่ วิ่งได้สูงสุดเท่าไหร่ เปรียบเทียบกับ Ninja สี่ร้อย แล้วเป็นอย่างไร รุ่นไหนวิ่งเร็วกว่ากัน มีบางท่านสอบถามถึง แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สเปคของอินโดนีเซีย วิ่งได้เร็วกว่าเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า อินโดนีเซียนั้นมีสเปคที่เหนือกว่าเมืองไทยก็คือ ห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขณะที่สเปคของเมืองไทยเรากับญี่ปุ่นนั้นเหมือนกันก็คือ สี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่ามีแรงม้าที่แตกต่างกันถึง ห้า ตัวเลยทีเดียว จากการตรวจสอบข้อมูลไปที่อินโดนีเซียนั้นก็ปรากฏว่า Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ห้าสิบ แรงม้านั้นวิ่งได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที โดย redline เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบต่อนาทีครับ ก็จะเห็นว่ารอบนั้นสูงเกินกว่า redline ไปประมาณ ห้าร้อย รอบ สำหรับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สเปคของเมืองไทยเราที่มี สี่สิบห้า แรงม้านั้น สามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่ารอบที่ทำได้นั้นสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบ ขณะที่อินโดนีเซียนั้นจากการทดสอบของนักแข่งทีม Kawasaki Racing ก็ปรากฏว่าวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รอบ ถ้าหากปล่อยให้รอบไหลไปอีกนิดนึงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาทีแล้วก็ความเร็วนั้นจะเกินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขทำได้ในเมืองไทยจะต่ำกว่าที่อินโดนีเซียไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าคนละสเปคกัน ประมาณการคร่าวๆนะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สเปคอินโดนีเซียนั้นน่าจะวิ่งได้ไม่เกินไปกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นับเป็นความเกรี้ยวกราดของเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี บล็อกใหม่ของคาวาซากิ กับการพัฒนาเข้าสู่ตลาดในเมืองไทย อินโดนีเซีย และญี่ปุ่น ถ้าเปรียบเทียบกับ Ninja สองห้าศูนย์ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ หรือ วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า ที่อินโดนีเซีย แน่นอนครับว่า แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ สี่สูบเรียงรุ่นใหม่ สามารถเฉือนเอาชนะได้อย่างสบายๆครับ ซึ่งก็ทำให้คนอินโดนั้นมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งกับเครื่องยนต์ของ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ ในครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกับ Ninja สี่ร้อย ที่มีขายในเมืองไทย อินโดไม่มี ก็ปรากฏว่า Ninja สี่ร้อย นั้น ทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือไม่เกินไปกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สรุปก็คือ Ninja สี่ร้อย จะวิ่งเร็วกว่า แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาถึงวันนี้ก็มีผู้ใช้ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ หลายท่านบ่นกับผมว่า แรงบิดของรถนั้นน้อยไปหน่อยหนึ่ง อัตราเร่งในช่วงกลางทำได้ไม่ค่อยดี ต้องใช้รอบสูงๆนะครับถึงจะขี่สนุก เพราะฉะนั้น แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นะครับบุคลิกของมันก็คือรอบต่ำนะครับกำลังจะน้อย อัตราเร่งช่วงต้นนะครับจะไม่ค่อยดี ต้องมีการลากรอบเครื่องยนต์สูงๆอัตราเร่งจะมาได้อย่างรวดเร็วครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ได้แปลกใจแต่ประการใด เพราะว่า สามสิบ ปีที่แล้วก็คือแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายคนเกิดความเบื่อหน่าย กับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเครื่องยนต์สี่สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีแต่รอบนะครับ แต่ว่าความเร็วนั้นทำได้น้อย ผมมีความเชื่อครับว่ากระแสของ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั้นจะมีอีกสักระยะหนึ่ง สอง ปีหรือไม่เกิน สาม ปีข้างหน้า จากนั้นกระแสจะเริ่มลดลงนะครับ เพราะว่าคนไทยสัมผัสกันมากขึ้นแล้ว รู้แล้วครับว่ามันเป็นอย่างไร ผมให้เต็มที่เลยก็คือประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้าครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง แซด สองห้า อาร์ Sport Naked ที่ใช้โครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์สี่สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นเดียวกันกับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั้นจะเปิดตัวหรือไม่ จะมีจริงหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า มีความเป็นไปได้สูงที่คาวาซากินั้นจะมีการพัฒนา แซด สองห้า อาร์ Sport Naked อีกรุ่นหนึ่งนะครับมาขายควบคู่กัน เพราะว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด แต่ก็มีหลายท่านนะครับที่แย้งเข้ามาว่า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ และ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ยังไม่มีรุ่นคู่ขนานในแบบ Sport Naked ออกมาขายคู่กันเลย เพราะฉะนั้น แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ ก็น่าจะไม่มีเช่นเดียวกัน ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่อินโดนีเซียครับ ความจริงแล้ว แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั้นไม่ควรได้กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นเพราะว่าความต้องการของคนอินโดนีเซียมีมากเหลือเกิน บวกกับตลาดที่มีขนาดใหญ่ ประชากรมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านคน ทุกอย่างจึงเกิดขึ้นได้ที่อินโดนีเซีย และ แซด สองห้า อาร์ ก็มีโอกาสแจ้งเกิดควบคู่กันกับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั่นเองครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ